หลังจากที่อาร์เซนอลครับพ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป สาม ประตูต่อหนึ่ง มีคำถามเกิดขึ้นมากมายว่าถึงเวลาหรือยังที่อาร์เซนอลต้องยอมรับว่าทีมของเขายังดีไม่พอที่จะก้าวไปลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก หลายคนไม่ได้คิดเช่นนั้นครับเธียร์รี่ อองรีบอกว่าการพ่ายแพ้นัดนี้ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของฤดูกาลของทีมปืนใหญ่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นให้เราได้เห็นว่าความพ่ายแพ้นั้นเกิดขึ้นได้แต่เราก็ควรจะตั้งหน้าตั้งตาต่อสู้แล้วทำให้เขารู้ว่าเราพร้อมจะต่อสู้ได้ทันทีในนัดต่อไปนั่นคือนัดที่ไปเยือนกับแอสตันวิลล่าของอูไนเอมิลี่ต้องกลับมาให้เร็วครับถึงจะก้าวไปสู้ต่อได้ในขณะที่มิเกลอาร์เตต้าครับก็บอกแบบกับที่คล้ายๆกับที่อองรีพูดนั่นก็คือว่าหลังจากที่แพ้ในแมตช์นี้เขายิ่งเห็นเลยครับว่าหนึ่งแหละเขายอมรับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดีกว่าในวันที่ผ่านมาเราพลาดเองทั้งสามประตูแต่เราก็เห็นว่าเราสู้ได้นะถ้าเปลี่ยนจากจังหวะความผิดพลาดของเราเองกลายเป็นประตูแมตช์นี้เราจะไม่แพ้ด้วยซ้ำอาร์เตต้าบอกว่ายิ่งเชื่อมั่นเข้าไปใหญ่ครับว่าหลังจากนี้ทีมจะโกยแต้มกลับมาแล้วคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในบั้นปลายแฟนๆทีมปืนใหญ่คิดอย่างนั้นหรือเปล่าครับการขาดเชซุสเริ่มเห็นผลหรือยังมันสำคัญมากที่สุดก็คือการที่ขาดโทมัสปาเต้เนี่ยนะครับคนที่เข้ามาแทนที่อย่างจอร์จินโยอาจยังทำได้ในแบบวิธีที่แตกต่างและก็ยังไม่ตอบโจทย์นะแต่ขุมกำลังที่เหลือดาวรุ่งที่เหลือทีมที่สู้กันมาตลอดฤดูกาลใจฝ่อหรือเปล่ายังพร้อมจะสู้ต่อหรือเปล่าปืนใหญ่อาร์เซนอลหลังจากรอคอยมานานถึงเวลาหรือยังครับที่เขาจะสู้ไปให้ไกลที่สุดอาร์แซน เวนเกอร์ก็บอกว่าปีนี้ถ้าไม่ได้ยากที่สุดแล้วในรอบหลายๆปีคิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันครับกับแฟนบอลอาร์เซนอลกับการก้าวไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สวัสดีครับ